ท่านี้เลยไหมฮะ นี่
จีนนี่มันใหญ่จริงๆนะ
อ้าวเขายิ่งใหญ่จริงอะเนาะเซเว่นอีเลฟเว่นที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะครับ อย่าลืมไปกินเฝอนะ คือเวลามาเมลเบิร์นต้องกินเฝอ
คือมันเหมือนกับ เฮ้ย อะไรอ่ะ
มาลองชิมสเต็กครับที่เขาว่าเป็นร้านที่ดีที่สุดร้านหนึ่งในทั้งออสเตรเลียเลย รสชาติดีสด เพราะว่ามันมีแต่ของสด มันยังไม่ได้เป็นฝีมือเท่าไหร่นัก
เอาดีสุดนะ ต้องชิ้นนี้
โหงามงาม
ได้เคี้ยวแต่ไม่เหนียวและนุ่ม และมี flavor
มันเป็นประเทศที่ลืมแว่นกันแดดไม่ได้ ยิ่งใหญ่ แล้วก็ park เนี้ยมันอยู่แบบกลางเมืองเลยอะแล้วก็แบบเป็น park ที่เป็นเหมือนกับแทบจะเหมือนป่าเลยอะ เขาไม่ชอบลิเวอร์พูลกัน เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยหงแดงที่นี่เขามาดูหงดำ